Social Commerce Concept เรื่อง Social Commerce ขึ้นมา แต่จริงๆ Social Commerce เนี่ยเราคุ้นเคยมันอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่รู้ว่ามันคือ Social Commerce Social Commerce ก็คือการซื้อสินค้าผ่าน Social Media ตะกี้นี้คุณป้อมก็ได้แชร์ตัวเลขแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ซื้อของผ่าน Social Commerce ใน e-commerce ทั้งหมดเนี่ยมากที่สุดในโลกรองจากจีนนะครับ จีนเนี่ยพอดีไม่มีตัวเลขเขาไม่ได้เก็บตัวเลขของจีน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการซื้อสินค้าบน e-commerce มาจากการซื้อบน Facebook บน ไลน์ บน Instagram คนไทยคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับกับการซื้อของบนโซเชียลมีเดียผมอยากจะถามว่า แล้วตอนนี้น่าจะมีคนในที่นี้ขายสินค้าอยู่บน Facebook อยู่แล้วใช่ไหมมีไหมครับ มีนะ แน่นอนทำไม เพราะว่า Facebook คนไทยมีบัญชี Facebook สี่สิบเจ็ด ล้านคน คนไทยมี หกสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน มีบัญชี Facebook อยู่ สี่สิบเจ็ด ล้านคน มันเป็นโซเชียลมีเดียที่มีคนไทยใช้เยอะที่สุดในประเทศไทยนะเราก็ต้องไปเริ่มที่ตลาดใหญ่ก่อน ถูกไหมแต่ว่าแน่นอนว่าการขายของบน Facebook เนี่ยเราต้องจ่ายค่าโฆษณาให้ Facebook มีใครในที่นี้เคยคิดบ้างไหมว่าเฮ้ยในการขายสินค้าของเราชิ้นหนึ่งบน Facebook เนี่ยเราต้องจ่ายเงินให้ Facebook เท่าไหร่ มีใครเคยคิดบ้างไหม มีไหม ยกมือนิดนึงนะครับ อาจจะยังไม่มีใครเคยคิดวันนี้ผมมาคิดให้ดู แต่ก่อนอื่นขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงว่าสื่อออนไลน์นะครับ มันเป็นเทรนด์ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ที่ผมวงไว้เนี่ยก็คือสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับ คนซื้อสื่อผู้ประกอบการหรือว่าแบรนด์ต่างๆเนี่ยซื้อสื่อออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ spending อยู่ที่ปีหนึ่งประมาณ สองหมื่น ล้านสำหรับประเทศไทยนะครับ จะเห็นว่าทีวีลดลงไปเรื่อยๆนะครับ สื่อออนไลน์กำลังมาแทนที่นะฮะ Facebook เป็นที่ที่มีคนซื้อสื่อมากที่สุด ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ จาก สองหมื่น ล้านบาท Facebook มี ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ที่คนไทยจ่ายเงินบน Facebook เพื่อซื้อการเห็นโพสต์ของเรานะครับ ต่อมาก็คือ YouTube ต่อมาก็คือ Creative นะครับ Creative ในตรงนี้เนี่ยก็บริษัทเอเจนซี่ต่างๆ แล้วก็พวก อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับ Net Idol นะครับ มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ สองหมื่น ล้าน ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ สองหมื่น ล้านเท่านั้นเองที่มันยังหมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย ที่เหลือเนี่ยถูกจ่ายออกไปให้กับบริษัทต่างประเทศเกือบทั้งหมดนะฮะผมอยากมาคิดให้ดูว่าเราจ่ายให้ Facebook เท่าไหร่นะลองมาดูกัน อันนี้คือตัวเลขที่เขาเก็บสถิตินะครับว่าเฉลี่ยปีที่แล้ว cost per click ก็คือว่าสมมติเราโพสต์ Facebook ขึ้นไปนะครับแล้วเรา boost post ของเรา cost ในการให้คนเข้ามาคลิกหนึ่งครั้งเนี่ยเพื่อเข้ามาดูโพสต์ของเราหรือสินค้าที่เราขายเนี่ย มันคือประมาณห้าสิบหกบาท เอ่อห้าสิบสี่บาทมันคือประมาณห้าสิบสี่บาทแต่ผมอยากจะยกตัวอย่างสินค้า beauty ที่หลายๆคนน่าจะทราบว่าผมเคยทำตลาดของแบรนด์ Snail White ซึ่งเป็นเครื่องสำอางนะครับผมยกตัวอย่างที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับสินค้าความงามเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคน คงจะขายสินค้า beauty ขายสินค้าเกี่ยวกับความงามบน Facebook ใช่ไหมฮะ มันคือตัวเลขห้าสิบหกบาทต่อหนึ่งคลิกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอการที่คนคลิกเข้ามาไม่ใช่แปลว่าเขาจะซื้อนะ มันมีตัวเลขต่อมาก็คือเรียกว่า conversion rate คนที่คลิกเข้ามาแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อเฉลี่ยทุก category อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นสินค้าเครื่องสำอางเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าถ้าเกิดจำนวนคนที่คลิกเข้ามาดูลิงก์ของเราหนึ่งร้อยคนนะครับ ต้นทุนในการคลิก ทั้งหมดหนึ่งร้อยคนคลิกหนึ่ง ห้าสิบหกบาทหนึ่งร้อยคน ห้าพันหกร้อย บาทถูกไหม จำนวนคนที่ซื้อก็คือ conversion rate มีแค่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง คนจากร้อยคน นั่นแปลว่าการคลิกหนึ่งครั้งแล้วเข้ามาซื้อจริงๆแล้วเนี่ย ต้นทุนในการขายของเราหนึ่งคนมันคือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเลยนะในการขายครีมของเรา เคยคิดหรือเปล่า นะครับเราจ่ายเงินเนี้ย ใครเป็นคนจ่ายจริงๆผู้บริโภคเป็นคนจ่ายเพราะว่าเจ้าของสินค้าเขาก็จะเอาค่า marketing เอา marketing budget ตรงเนี้ยไปบวกกับในราคาสินค้าถูกไหม นะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทหลายๆคนขายครีมครีมยังขายไม่ถึงเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเลยใช่ไหมแต่แน่นอนว่า cost ตรงนี้มันจะถูกมันจะลดลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดสินค้าของเราคุณภาพดีเพื่อนบอกต่อกับเพื่อนใช่ไหม เพื่อนเราแนะนำให้กับอีกคนหนึ่งนะเราก็จะไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เราลองมาถามตัวเองว่าเรากำลังจ่ายค่าการตลาดเนี้ยให้ใคร จริงๆเราจ่ายให้ต่างประเทศถูกไหม เขามีส่วนร่วมกับสินค้าที่เราขายหรือเปล่าไม่มีเลย นะครับเราจ่ายให้เขาไปเนี่ยคือผู้บริโภคเป็นคนจ่ายนะอย่าลืมว่าผู้บริโภคเป็นคนจ่ายเพราะว่ามันถูกบวกกลับมาในราคาสินค้าของเราแล้วนะครับ แล้วทำไมเราไม่เอาเงินตรงเนี้ย ไปจ่ายคืนให้กับผู้บริโภคนะครับเพราะหลายๆคนคิดว่า ผู้บริโภคไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขาย หรือเปล่า ใช่ไหม แต่ก่อนนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับแต่กลไกของการขายตรงนะครับหรือกลไกของ Network Marketing เนี่ย มันมาช่วยตรงนี้อยู่แล้วด้วยตัวของมันเองนะครับเพราะฉะนั้น ค่าการตลาด ที่ผู้บริโภคจะต้องเสียไปเนี่ย ในราคาสินค้าที่ผู้ประกอบการบวกเข้าไปในราคาสินค้าเนี่ยเราจะเอากลับมาได้ยังไงนะครับผมขอย้อนกลับไปเรื่อง media นิดนึงนะครับ Mass Media ก็คือสื่อทีวีสื่อวิทยุสมัยก่อนนะครับหรือหนังสือพิมพ์นะครับ Marketing Budget ที่เป็นสีชมพูอยู่เนี่ยนะครับถูกจ่ายให้ใครถูกจ่ายให้กับเจ้าของสื่อถูกไหม เขาแต่ก่อนนี้เราจะไปลงโฆษณาช่องสามโอ้โหเป็นล้านเลยนะครับจ่ายเงินให้ใครแน่นอนจ่ายเงินให้ช่องสามช่องสามก็ บรอดแคสต์โฆษณาคั่นระหว่างละครนะมีคนทั่วประเทศเห็นเราจ่ายเงินผู้บริโภคจ่ายเงินนะใช่ไหม ให้ กับ ช่องสามถูกไหมฮะ ดีขึ้นมาหน่อย อยู่ในยุคของโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ย มันดีขึ้นตรงที่ว่าคนแต่ละคนที่เข้ามาอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมัน connect ถึงกัน ใช่ไหม เราก็เลยทำโปรไฟล์ตะกี้นี้คุณโซอี้พูดถึงโปรไฟล์แล้วนะครับเราก็เลยได้โปรไฟล์ที่ชัดเจนของคนมากขึ้นนะครับนั่นแปลว่าการยิงโฆษณาครั้งหนึ่งเนี่ยมันเริ่มตรงกลุ่มคนมากขึ้นเพราะการ ยิงโฆษณาในทีวีเราไม่รู้เลยว่าใครจะเห็นเราบ้างเพศอายุนะครับอยู่พื้นที่ไหนเราไม่รู้เลยนะครับแต่การยิงโฆษณาบนโซเชียลมีเดียมันเริ่มเจาะได้ละว่าเราอยากได้กลุ่มผู้หญิงนะเราขายครีมใช่ไหมเราอยากได้กลุ่มผู้หญิงอายุประมาณนี้กำลังเป็นสิวอยู่เลยนะครับอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเชียงใหม่อยู่ที่ไหนนะครับเราสามารถเจาะลงไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ค่าการตลาดตรงนี้จ่ายไปที่ใคร จ่ายไปที่สื่อคนคุมสื่ออยู่ดีถูกไหมฮะก็คือ Facebook นะครับ เมื่อสักครู่คุณโซอี้พูดถึงอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือผู้มีอิทธิพล นี่แหละคือหัวใจสำคัญนะครับ ผู้มีอิทธิพลจริงๆแล้วทุกคนเป็นผู้มีอิทธิพลได้เราลองมานึกคำว่าผู้มีอิทธิพลดีๆ นะครับ ยิ่งเรามีความสัมพันธ์กับเขามากแค่ไหน นะครับยิ่งเราสนิทกับเขาเท่าไหร่เรายิ่งมีอิทธิพลกับเขามากขึ้นแค่นั้นถูกไหมครับ ผมยกตัวอย่างเพื่อนสนิทแนะนำว่าเฮ้ย ใช้สินค้าตัวนี้สิเราจะเชื่อเพื่อนสนิทมากกว่าไปเชื่อคนอื่นถูกไหม นะครับ ตอนนี้คนที่มีอิทธิพลกับผมมากที่สุด ก็คือลูกผมเอง สองขวบกว่า มันอยากได้อะไร ผมห้ามมันไม่ได้มันมีอิทธิพลกับผมมาก นะครับมันชี้อันนี้ผมก็ต้องซื้ออันนี้มันชี้อันนี้ผมก็ต้องซื้ออันนี้ถูกไหม นะครับ เราสามารถเป็นผู้มีอิทธิพลกับคนรอบตัวเราได้ นะ นี่คือปัจจัยสำคัญในการเอาเงินค่าการตลาดกลับมาที่ตัวเราเอง นะครับ อยากขายใช่ไหม อยากโปรโมทใช่ไหม ทำไมไม่ให้ผู้บริโภคช่วย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่มีเครื่องมือหรือกลไกที่ทำให้คน ที่อยากจะเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ย ทำการตลาดหรือว่าเข้ามาทำการขายที่มันเหมาะสม นะครับ